เองมีอะไรถามข้าไหม
เฮ้ยต้องถามเลยครับ <laughs> คอพี่เป็นไรครับ
ถามหน่อยไหม
อ๋อปวดคอไหมฮะ
ไม่ไม่ใช่เรื่องนี้เห็นเองนั่งมองรถคันนี้นานแล้ว
อ๋อรถคันนี้เหรอ
อ่า
อ่าจะถามอยู่
สนใจใช่ไหม
คอพี่เป็นไร
ไม่ รถ
อ๋อ
คอมันไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาหมอนวดเอาอ่า
อ๋อ โอเค
เองสนใจรถใช่ไหม
ใช่ครับผม
มาเลยเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังอ่าคันนี้นะครับผมเป็นรุ่น
อ่า
สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับเป็นรุ่น Prime ราคาค่าตัวเขาอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับเป็นสีขาวมุก
ไอ อ่า
แบบนี้อ่าและที่เห็นอยู่นี้นะครับคือเราจัดโปรโมชั่นพร้อมแต่งให้สวยๆเลยคันนี้มีอะไรบ้างมาชมกัน
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแท้คานข้าแท้คาน
เริ่มจากด้านหน้านะครับสกู๊ปทรง Y นะครับผมนี่เขามีแบรนด์ติดให้ตรงนี้ด้วยก็ลักษณะเด่นของ Y นะครับเป็นแบรนด์ของเขาก็จะมีลักษณะใหญ่นะครับเต็มแบบนี้เลยอ่าก็ทำให้รถนั้นดูดุดันมากยิ่งขึ้นตัวอักษรด้านหน้าเสริมบารมีเข้าไปสีแดงสักนิดหนึ่งนี่เรามีให้เลือกสีโครเมียมสีดำและสีแดงแบบนี้นะครับผมก็ไปนั่งพ่นสีกันมาเมื่อกี้
เฮ้ย เฮ้ย
เรามีตามบล็อกของเขาเลยนะครับผมมาต่อกันที่ด้านข้างกันบ้างครับผมที่เห็นเด่นชัดล้อใหญ่ๆแบบนี้นะครับเราทำการเปลี่ยนเป็นล้อแม็กขอบยี่สิบนะครับผมพร้อมกับยาง all terrain นะครับหรือว่ายางที่สามารถลุยได้ทุกสภาพถนนสเปคยางของเขาอยู่ที่ สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ แบบนี้นะครับเลี้ยวไม่ติดซุ้มลุ้มไม่ติดเสียวเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ตกใจนะดิ
ไหวอะเนี่ย
ด้านบนนะครับผมเรายังเสริมด้วยความหล่อกับคิ้วล้อนะครับผมแบบนี้ให้สวยๆเลยนะครับก็เป็นไงนี่แค่ด้านหน้ากับด้านข้างครับมาชมกันที่ด้านท้ายกันสักนิดหนึ่งและสำหรับด้านท้ายนะครับ
เฮ้ยโอ้ โหตกใจตกใจ
โอ้โหนี่น้องเห็นไหมนี่คือ roll bar เหล็กนะครับผมของแท้ของมิตซูมอเตอร์เลยนะครับนี่เราบั้งไว้ให้แล้วนะครับแบบนี้นี่ก็มั่นใจได้เลยครับว่าของเขาดีจริงๆนี่เสียงอย่างนี้
อื้อหือ
เจ็บมือ และสำหรับรุ่น Prime คันนี้นะครับผมเรามีกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะติดตั้งตรงนี้พร้อมกับโครเมียมนะครับตรงนี้ให้ดูสง่าราศีและไฟเบรกด้วยนะฮะเห็นไหมครับนี่คุณดูเลยทำไมไฟเบรกถึงอยู่ตรงนี้คุณดูครับถ้าเราติด roll bar เหล็กปุ๊บ ไฟเบรกของเราจะมองไม่เห็น
อ๋อ
นะเพราะฉะนั้นเราไว้ตรงนี้นะครับไม่ว่าเราจะติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับหรือว่าบรรทุกของที่มีขนาดสูงนะครับเราก็ยังมีไฟเบรกตรงนี้ช่วยด้วยนั่นเองนะครับนี่คือระบบความปลอดภัยที่มิตซูเขาได้ทำการวิเคราะห์วินิจฉัยเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าตรงนี้ไฟเบรกอยู่ตรงนี้สำคัญกว่านี่และยังไม่พอนะครับสำหรับคันนี้นะครับเราได้ติดตั้งกระบะ liner กันรอยให้เรียบร้อยแล้วเป็นแบบเข้ารูปพอดีเป๊ะ อ่าสังเกตไหมครับว่าเราไม่มีขอบก็คือกระบะ
เออ
liner แบบไร้ขอบนั่นเองนะครับก็
เหมือนขนมปังที่ตัดขอบ
ถูกต้องมันจะอร่อยกว่าเยอะอ่า
อื้อหือ
และล้อหน้าเรามีคิ้วล้อแล้วใช่ไหมเราแถมคิ้วล้อหลังเพิ่มไปให้ด้วย
โอ้โห เป็นปื้ม
ตอนแรกกะว่าจะใส่แค่ข้างหน้าอ่า วับ มาแล้วนะครับสำหรับด้านในนะครับบอกเลยว่าคุมโทนดำมาเลยขนาดคนพูดยังดำเลย
โอ้โหดำจริง
นั่นแหละข้างในนะครับเบาะเราเป็นเบาะหนังนะครับเป็นสีดำและก็มีรูระบายอากาศระบายความร้อนตรงนี้ได้ด้วยนะครับผมก็ทำให้ดูพรีเมียมและดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นมาพร้อมกับจอหน้า Android สิบ นิ้วนะครับผมแบบนี้และบอกเลยว่ากล้องถอยหลังของรุ่นนี้นี่ชัดเวอร์และที่เห็นมาในคันนี้นะครับผมผมบอกเลยว่าส่วนลดพิเศษ ห้าหมื่น พอไหม
ไม่ไม่พอละ
เจ็ดหมื่น พอไหม
เฮ้ยมีอีกไหมเนี่ยอย่ากักเนี่ย
อ่ะ แปดหมื่น ไป
โอ้ยไปซื้อที่อื่นนะ
เอาสุดๆแล้วนะแสนหนึ่ง
เอ้ยคอยคุยกันได้หน่อย
สองแสน
เอ้ยเยอะเอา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 จองเลยครับ
ใจเย็นก่อนนะครับเรามีโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ หนึ่งแสน บาทพร้อมแต่งให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจรถกระบะพร้อมแต่งสวยๆแบบนี้นะครับทักเข้ามาหาพวกเรามิตซู JMC ได้เลย
เดี๋ยวก่อนน้อง
หืม
พี่ต้องมีเงินดาวน์อย่างน้อยเท่าไหร่เนี่ย
อือหือ
พี่ถึงจะซื้อรถคันนี้ได้
พี่กำมาแบงค์เทาสี่สิบใบเดี๋ยวผมทอนให้พันหนึ่ง
นี่
แค่นี้พอ จ่ายแค่นี้ครับผมและรับรถสวยๆแบบนี้กลับบ้านได้เลยครับบอกตรงๆนะเราสามารถแต่งได้มากกว่านี้อีกนะครับนี่
เอ้ย
อันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มพอออเดิร์ฟไปนิดนึงสำหรับวันนี้นะครับผมโก๊ะตี๋และก็พี่มิวต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ